สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบสอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เบสก็จะมารีวิวกระดาษโน้ตสติกเกอร์ คอลเลกชันใหม่ทาง Sanrio นะคะ เป็น อี พี ที่สี่แล้วนะคะ ก็อันนี้เนี่ยมีทั้งสิ้นเก้าลายด้วยกันที่เบสจะมารีวิวนะ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยราคาคือหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทนะ ตัวแรกเนี่ยเป็นตัว อันนี้ชื่ออะไรไม่รู้ว่ามันเป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งเบสอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกนะคะ อ่า แกะก่อน ชึบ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  มาดูตัวกระดาษกัน น่ารักเนอะ เป็น เป็นเหมือนตัวอะไรแรคคูนป่ะคะ ตาแบบนี้ สีแดงตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็สติกเกอร์ค่ะ นี่น่ารักไหม ต่อไปนะคะ มาดูตัว Patty and Jimmy กันบ้างดีกว่า คอลเลกชันนี้คุ้มมากเลยนะคะ ทุกคนมี สี่สิบห้า ลายนะ ก็จะมีตัวกระดาษนะคะ เป็นตัวนี้ ข้างใน แล้วก็ตัวสติกเกอร์ สี่สิบห้า ดวงนะคะ สีสันสดใสมากๆ ต่อไปค่ะ ตามด้วยเคโลนะ เปิดออกมาชึบ นี่ เป็นสีเขียว น่ารักเชียว แล้วก็สติกเกอร์นะคะ ชัดเจนมาก The Water Village Duo ค่ะ ตัวนี้เนี่ยสีเขาก็จะออกเป็นสไตล์เหมือนแอบ วินเทจ วินเทจ นิดๆ คือเวลาเบสเก็บเขาเนี่ยเบสจะไม่ได้ใส่กล่องนะคะ จะแยกออกมาเพราะว่ามันค่อนข้างจะเปลืองพื้นที่นะคะ ตัวนี้แกะเอาเปิดออกมาจะเป็นวินเทจแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวสติกเกอร์ ก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะเหมือนตัวกล่องเหล็กนะคะ ต่อไปนะคะมาดู Seven Silly Dwarfs กันนะคะ เบสอยากจะบอกความโง่ของตัวเอง คือตัวเนี้ยมันอ่านว่า Dwarfs ใช่ปะแต่เบสเคยอ่านว่า Dwarf Dwarf ใช่ว่าเบสเบสพูดถูกใช่ไหมคะไหนใครเก่งอิงบอกเบสที เออ ก็เลยแบบรู้ว่า อ๋อ มันอ่านว่า Dwarf นะคะ ที่แปลว่าคนแคระนั่นเอง คนแคระทั้งเจ็ดนะคะ ซีรีส์ก็บ้าอะไรประมาณนี้ใช่ป่ะ อ่า คนแคระทั้งเจ็ดจอมกวนได้ไหมเบสใช้คำนี้ดีกว่าไหม ใช้คำว่าบ้ามันจะแรงไปหรือเปล่า อันนี้นะคะก็จะเป็นข้างในนะ เห็นไหม เหมือนไม่ค่อยโฟกัสเลย อ่ะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็ตัวสติกเกอร์นะคะ สติกเกอร์ ชึบ นี่ อ่ะ โฟกัส อีกตัวหนึ่ง ต่อไปค่ะ เรามาดูตัวนกฮูกกันบ้างนะคะ ตัวนี้ชื่อว่าอะไรอะ พาต้าเหรอคะ พาต้า พาต้า เพปปี้ <laughs> ชื่อทำไมอ่านยากจังเลย ก็เป็นอีกหนึ่งตัว Sanrio นะคะ ที่เบนไม่ค่อยคุ้นหูคุ้นตาเขาเท่าไหร่นะ ชึบ เอ้ย แกะยากเหลือเกิน มาดูกัน อ่ะ อันนี้ก็จะเป็น กระดาษนะคะ สีเขาก็จะฟ้าๆหน่อยนะ แล้วก็สติกเกอร์นะคะ เป็นแบบนี้ ต่อไปค่ะ เหลืออีกกี่กล่องนะที่ยังไม่ได้เปิดอีกสามกล่องนะคะ มาดู Fresh Punch กันบ้าง Fresh Punch เนี่ยแอบชอบเหมือนกันนะ คือเบลว่ามันเหมาะกับการ decorate อะตกแต่งอะค่ะ มากกว่านะ อืม แกะยากจังเลย <laughs> รู้สึกแกะยากไปหมด อุ้ยขอโทษค่ะ ทำขาดเลยถุง อ่ะ อุ้ยลายหวานมากเลยนะคะ Fresh Punch แล้วก็สติกเกอร์ สี่สิบห้า ดวง นี่นะคะ ต่อไปค่ะ เป็นแบดแบดมารุค่ะ แกะดูกัน แบดแบดก็เบสก็จะมีตัวกระดาษโน้ตบ้างนะคะ คือเคยจำได้ว่าเหมือนเคยซื้อมาอยู่นะ อืม กระดาษปกสวยจังเลยเห็นไหมสีดำ เออแบดแบดน่ารักดีนะคะ แล้วก็ตัวสติกเกอร์ ชึบ นี่เหมือนตัวกล่องเหล็กเลย ต่อไปค่ะ ตัวสุดท้ายละมั้งใช่ไหม เป็นตัวนี้นะคะ ชื่อตัวว่าอะไรเอ่ย วิงกิพิงกินะคะ ถ้าเบสอ่านชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะ วินกิพิงกิ เพราะว่า เบสเองเนี่ย เอ่อ ไม่ค่อยรู้จักนะคะ การ์ตูนตัวนี้ แล้วก็ ไม่เคยดูการ์ตูน Sanrio เลยอะค่ะ สะสมแต่ผลิตภัณฑ์นะคะ ก็ อาจจะแบบ ผิดเพี้ยนอะไรนิดหน่อยต้องขออภัยนะคะ ตัวนี้มันเป็นตัวอะไรเนี่ย เหมือนแมวปะ โอ้ยลายนี้น่ารักจัง แล้วก็ตัวสติกเกอร์นะคะ นี่เป็นตัวนี้ค่ะ โอเคค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับ อี พี นี้นะคะ รู้สึกเบสจะขาดสามตัว รู้สึกจะมีมังกิชิเมลอนครีมนะคะสองอัน แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยลายอะไรไม่รู้ไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องไปติ๊กในตัวสมุดก่อนนะคะ ว่าขาดลายไหนบ้างเนอะแล้วเดี๋ยวจะไปตามหาให้ครบค่ะสำหรับคลิปนี้เบสต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ดูว่าเบสจะมารีวิวอะไรนะคะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย